เอาล่ะครับทุกคนเราก็ขอยินดีต้อนรับกลับสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยนะครับ วันนี้แน่นอนครับเราก็มากับการพูดถึงคอนเทนต์ต่างๆ และในวันนี้ครับนี่คือคอนเทนต์ของผู้ที่เป็น Membership ของเรานะครับ ได้ขอมารวมถึงผ่านการโหวตมาว่าอันนี้แหละทางด้านของ Membership อยากฟังนะครับ ซึ่งเป็น Membership ตั้งแต่ tier สองขึ้นไป หรือว่าในทุนคอนเทนต์กับนายทุนใหญ่นั่นเองนะครับเนาะนั่นก็คือเรื่องของผู้เล่นดาวรุ่งที่มีโอกาสเก่งแบบก้าวกระโดดในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ อันนี้ได้คะแนนสูงสุดเลยนะฮะ ก็ถ้าใครอยากมีส่วนร่วมในการนำเสนอคอนเทนต์ที่อยากฟังนะครับ หรือว่ามีสิทธิ์ร่วมโหวตเนี่ย ก็สามารถสมัครมาเป็น Membership กับเราได้นะครับ เพียงแค่กดปุ่มจอยด้านล่างเท่านั้นเองนะครับ ก็จะมี สาม tier ให้เลือกนะครับ ถ้าเป็น tier สอง tier สามเนี่ยก็จะได้เสนอคอนเทนต์เข้ามาด้วยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยดีกว่านะฮะแล้วก็แน่นอนครับว่าในคลิปคลิปนี้จะมีวิดีโอจะมีรูปภาพให้ทุกคนได้ดูด้วยนะฮะหลังจากที่ผมก็ไปอ่านคอมเมนต์มาเนาะเขาว่าบางบางคนก็เขาก็อยากให้มีรูปมีวิดีโอด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในคลิปนี้จะใส่ให้อย่างเต็มอิ่มแน่นอนครับ คนแรกที่ผมจะพูดถึงเนี่ยครับก็คือทางด้านของเจเลนกรีนครับตัวของเจเลนกรีนครับอายุ ยี่สิบ ปีเท่านั้นครับสูงหกฟุตสี่เล่นเป็นตำแหน่ง shooting guard นะครับถ้าเราจะดูในซีซั่นที่แล้วเนี่ยซีซั่นที่ผ่านมานะครับเจเลนกรีนถือว่าทำได้โอเคเลยนะครับในฐานะการเป็น rookie ครับ สิบเจ็ดจุดสาม แต้มต่อเกม สองจุดหก แอสซิสต์ต่อเกม แล้วก็ สามจุดสี่ rebound ต่อเกมนะครับแต่สิ่งที่ผมจะ critic แกตลอดหรือว่าบ่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแกตลอดเพราะว่า effective ของแกไม่ค่อยมีครับ ความมีประสิทธิภาพของแกมันไม่ค่อยมี แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือความ consistent ครับ หรือว่าความสม่ำเสมอนั่นเอง ตัวของเจเลนกรีนฮะไม่ค่อยมีในเรื่องนี้สักเท่าไหร่ฮะ แต่ว่าไอ้เรื่องนี้เราเริ่มเห็นในช่วงหลังๆของฤดูกาลแล้ว ถูกป่ะประมาณ ยี่สิบ นัดสุดท้ายเนี่ย ผมก็ตามเช็ค stat ของเจเลนกรีนเช็คแบบว่าความมีประสิทธิภาพเขาเฮ้ยก็โอเคขึ้นครับ โอเคขึ้น ผมเลยมองว่าถ้าเขาสามารถใช้ไอ้ช่วงท้ายตรงนี้เนี่ยครับ ต่อยอดพัฒนาไปถึงปีหน้าได้เนี่ย ก็น่าจะดีไม่ใช่น้อยครับ และน่าจะสามารถทำแต้มได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำครับ อย่างเช่นเรื่องของการยิง สาม แต้มเนี่ย แกอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ แล้วก็ยิงไปถึงประมาณ หกจุดแปด ลูกเลยทีเดียว ผมรู้สึกว่ามันน้อยไปนิดนึง อาจจะเพิ่มไปสักประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะกำลังโอเคนะฮะ แล้วถ้าเรามานับเรื่อง effective field goal percentage เนี่ยนะครับ เขาอยู่ที่ ห้าสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับเนาะความมีประสิทธิภาพในการยิงเนี่ยนะฮะ ซึ่งถ้าไปเทียบกับ League Average เนี่ย หรือว่าค่าเฉลี่ยของลีกเนี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยของลีก Effective Field Goal Percentage เขาอยู่ที่ ห้า สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในช่วงหลังๆเจเลนกรีนเริ่มจะมีตรงนั้นแล้ว ปีหน้าแกน่าจะพัฒนาตรงจุดนี้ไปได้ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังมีเรื่องของ turnover ที่แกผมก็คิดว่าน่าจะทำให้แกพัฒนาไปเป็นคนที่ turnover น้อยลงได้นะครับ รวมถึงอาจจะมี assist ที่มากขึ้นสักเล็กน้อยถูกไหม แล้วเรื่องสุดท้ายครับ ผมว่าสตีเฟนไซรัสควรจะช่วยเรื่องนี้กับเจเลนกรีนนั่นก็คือเพิ่มเรื่องเกมรับเข้าไป เพราะไซรัสก็พยายามบอกตลอดว่าเขาจะพยายามทำทีมให้มีการ defense ที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าในหลาย ๆ เรื่องของเจเลนกรีนโดยเฉพาะเรื่องการทำแต้มเนี่ยครับ จะมีความสม่ำเสมอมีประสิทธิภาพมากขึ้น และปีหน้าผมคิดว่ามันคงไม่อยู่แค่ สิบเจ็ดจุดสาม แต้ม แต่มันอาจจะขึ้นไป ยี่สิบ บวกแต้มก็ได้ครับ ทีนี้มาถึงคนต่อมาครับ คนคนนี้ก็คือทางด้านของเจเดนแมคแดเนียลส์ของ Minnesota Timberwolves นั่นเองครับ ตัวของเจเดนแมคแดเนียลเนี่ยเพิ่งจะอายุ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สูง หกฟุตเก้า นะครับ เขาก็ค่อนข้างมี versatile พอสมควรครับ เพราะว่าไซส์ใหญ่เนาะ แล้วก็ยิง สาม ได้นะครับ แล้วก็เล่นเกมรับได้โอเคเลยนะ ผมค่อนข้างที่จะชอบเจเดนแมคแดเนียลส์มากๆนะครับ ทีนี้ถามว่าทำไมผมถึงพูดถึงเจเดนแมคแดเนียลนะครับสิ่งสิ่งหนึ่งเลยที่มันกระตุ้นให้ผมเริ่มที่จะจับตาดูผู้เล่นคนนี้มากขึ้นนั่นก็คือช่วง Play-off ของ Minnesota Timberwolves ครับ ที่เขาสร้างผลงานได้ค่อนข้างดี และเบียด minute ของ Jarred Vanderbilt ไปได้ด้วยนะฮะ Jarred Vanderbilt เป็นอีกคนที่ versatile ครับนะครับ แต่ประเด็นคือ Vanderbilt เล่นที่จะแบบกระจายตัวออกมาอยู่ตรงพื้นที่ สาม แต้มไม่ค่อยได้เนาะแต่ว่าเจเดนแมคแดเนียลส์ครับค่อนข้างทำได้ดีในจุดๆนั้น อ่ะ ซึ่งถ้าเราไปดูในช่วง regular season ครับทุกคน เจเดนแมคแดเนียลมีแต้มอยู่ที่ เก้าจุดสอง แต้มต่อเกมนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง assist แล้วก็ สี่จุดสอง rebound นะครับ สาม แต้มเนี่ยยิงประมาณ สามจุดหก ครั้งครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือเอาง่ายๆก็ตีไปประมาณว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละครับนะฮะ field goal ก็อาจจะไม่ค่อยดีนะนะ แต่ว่าถ้าเราขยับเข้าไปดูใน Play Off ของเขาเนี่ยนะครับทางด้านของเจเดนแมคแดเนียลส์เนี่ยนะครับ โอ้ทำไปประมาณ เก้าจุดสาม แต้มนะครับ แล้วสิ่งที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจมากที่สุดคือเขามีถึง หนึ่งจุดแปด บล็อกนะครับ แล้วก็ สาม แต้มครับ ยิงลดลงมาน้อยนิดนึงครับ จากช่วง regular season ยิงไป สามจุดหก ลูกต่อเกม แต่ว่าในช่วง play off ครับ ยิงไป สามจุดสาม ลูกต่อเกม แต่เปอร์เซ็นต์นะครับ อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งผมก็คิดว่า เฮ้ย การที่คุณ versatile ในเรื่องการยิง สาม คอย space ให้คาวทาวได้ คอย space ให้ดีโลหรือว่าแอนท์แมนได้เนี่ย มันน่าจะเป็นผลดีมากๆ หรือว่ามันอาจจะเป็นผลบวกที่จะทำให้ในช่วง regular season เนี่ยนะครับ แกมี minute ที่มั่นคงมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ผมเลยคิดว่า เฮ้ย บอลอาจจะตกไปในอยู่ในมือของเขามากขึ้นหรือเปล่า และเขาอาจจะได้เล่นเองมากขึ้นหรือเปล่า สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมค่อนข้างสนใจด้วยครับ ค่อนข้างสนใจด้วย ผมก็เลยคิดว่า อืม น่าสนใจจริงๆ แล้ว field goal percentage ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะ ในช่วง play off อ่ะ ห้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าในช่วงของ regular season เนี่ย แกมีอยู่แค่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับเนาะถึงแม้ว่าโอเคแหละ attempt การยิงจะต่ำลงใน play off แต่หลายๆอย่างก็ดูแล้วมันค่อนข้างมีแวว ผมเลยเลือกคนคนนี้เป็นคนที่สองนั่นเองครับสำหรับเจเดนแมคแดเนียลส์ พอมาถึงคนที่สามนะครับ คนคนนี้ก็คือ เจเลนซักครับ หลายๆคนอาจจะล้อเขาว่าเจเลนซักนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะเนาะ คือเขาเป็น draft ที่ค่อนข้างผิดหวังกันเลยทีเดียวสำหรับ เรียกว่าแฟนบาสหลายๆคนแม้ว่าจะไม่ได้เชียร์ออร์แลนโดเมจิกส์นะครับทางด้านของซักเนี่ยอายุ ยี่สิบ ปีครับ สูงหกฟุตสี่นะครับ หรือว่าบางแหล่งก็เขียนไว้ว่าหกฟุตห้านะฮะ ผมจะขอ recap จากคลิปที่คุยกันเรื่อง เมจิกแล้วกันนะครับแสงสว่างในดินแดนเวทมนต์นะ ถ้าใครได้ฟังแล้วนะครับ เอาง่ายๆเลยคือแกเป็นผู้เล่นเกมรับที่น่าจะพัฒนาไปได้ดีกว่านี้ด้วย แล้วแกค่อนข้างจะเด่นในเรื่องเกมรับด้วยนะครับ ในช่วงปี rookie ที่ผ่านมา แต่ว่าสิ่งที่มันย่ำแย่เหลือเกินเนี่ยครับ คือการยิงสามแต้มของแกไงครับ ยิงไป สี่จุดหนึ่ง ลูกต่อเกม ลงแค่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ คือมันน้อยมากนะครับ คือมันน้อยมากแล้วแล้ว volume เนี่ยก็พอใช้ได้เลยนะ ปริมาณเนี่ยคือยิงประมาณ สี่จุดหนึ่ง ครั้งต่อเกม ผมว่าแกก็คงเป็นคนที่มีความมั่นใจในเรื่องการยิงสามแต้มอยู่ในระดับหนึ่ง อาจจะไม่ไม่ได้คิดว่าตัวเองแม่นแบบเคอรี่ไม่ใช่อะไรอย่างนั้นนะ แต่เขาคิดว่าผมคิดว่าเขาน่าจะยิงได้ถูกไหมแบบ mindset ของเขาเอง ซึ่งไอ้เรื่องสามแต้มเนี่ยครับที่มันฉุดรั้งความมีประสิทธิภาพของเขา จริงๆจะบอกว่าแค่สามแต้มก็ไม่ได้ เพราะว่า field goal percentage ของเขาอ่ะมันก็อยู่ที่แค่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ สิ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมคิดว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ก้าวกระโดดของเจเลนซักเนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องการทำแต้มนี่แหละ ปีนี้เจเลนซักทำไป สิบเอ็ดจุดแปด แต้ม หรือปัดง่ายๆคือ สิบสอง แต้มต่อเกม ถ้าเขาเพิ่มการยิงสามแต้มให้แม่นขึ้นกว่านี้ เอาสักประมาณแบบ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับ ยิงสามลงหนึ่งอ่ะผมว่าแต้มของเขาจะพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเหมือนกันนะ และเขาก็จะมีพื้นที่ในการ drive วงในได้ง่ายขึ้น นี่คือเรื่องสำคัญเว้ย เพราะเอาง่ายๆเลยถ้าสมมุติเจอบัคเจอเอ่อหรือไม่ต้องเจอบัคอะเจอเซนเตอร์ที่เล่น drop coverage อะแล้วเจเลนซักเป็นคนถือบอลนะครับทุกคน นึกภาพออกปะเขาก็ drop วันยังค่ำอะจะไปกลัวอะไรอะมึงจะ pull up สามมึงก็ยิงไปดิ มึงยิงแค่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เองอะในเรื่องสามแต้มผมคิดว่าเขาไม่มีทางไม่รู้ครับว่าตัวเองมีจุดอ่อนในเรื่องไหน เพราะฉะนั้นฮะ ปีหน้าผมเชื่อจริงๆนะว่า โอเค สาม แต้มเขาคงจะไม่ได้ดีขึ้นเยอะมากมายเวอร์วังขนาดนั้น แต่ว่าถ้ามันมาแตะประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ได้ แกจะมีการทำแต้มที่เพิ่มขึ้น อาวุธในการทำแต้มของแกจะหลากหลายมากขึ้นด้วยนะครับ และอีกอย่างฮะ ปัญหาเดียวกันคล้ายๆกับเจเลนกรีนครับ นั่นคือเรื่อง turnover ถ้าแก turnover ได้น้อยลงเนี่ย น่าจะดีมาก ตอนนี้แก turnover อยู่ สาม ครั้งต่อเกม ซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเยอะนะครับ และเรื่องสุดท้ายที่สำคัญมากๆ คือ ผมคิดว่าปีหน้าถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวน และลงได้ประมาณ เจ็ดสิบห้า เกม up อะไรต่างๆ ที่มันอยู่ในสนามมันจะเริ่ม consistent มันจะเริ่มคงที่ และการทำแต้มของแกครับ น่าจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆด้วย อันนี้คือสิ่งที่ผมคาดการไว้และผมหวังว่า เจเลนซักน่าจะทำให้ได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามดูกันแล้วกันฮะว่าเจเลนซักจะพัฒนาขึ้นไปได้อีกมากน้อยแค่ไหนนะฮะ และคนต่อมาครับ คนคนนั้นก็คือ ดีแอนเดร ฮันเตอร์นั่นเองครับ ดีแอนเดร ฮันเตอร์ตอนนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับ จะเรียกว่าดาวรุ่งหรือเปล่าก็อาจจะพูดยากสักนิดหนึ่งแล้วกัน แต่ผมอยากพูดครับ <laughs> เป็นไง ใช้ตัวเองเพื่อเป็นบรรทัดฐานโดยแท้นะครับ ดีแอนเดร ฮันเตอร์สูงหกฟุตแปดครับ แน่นอนครับ มีความ versatile หลากหลายอย่างมากๆ แล้วสิ่งที่ทำให้ผมมองว่า ดีแอนเดร ฮันเตอร์น่าจะหรือมีสิทธิ์ที่จะก้าวกระโดดไปในซีซั่นหน้าได้เนี่ยนะครับ พัฒนาแบบก้าวกระโดดไปในซีซั่นหน้าได้ นั่นคือช่วง เพลย์ออฟของแกครับ อ่ะ ทีนี้เราขอกลับมาช่วง regular season กันก่อนนะครับ ช่วง regular season แกทำไป สิบสามจุดสี่ แต้มนะครับ หนึ่งจุดสาม assist สามจุดสาม rebound นะครับ แล้วแกก็ลงเล่นประมาณ ห้าสิบสาม เกมเท่านั้น อาการบาดเจ็บหรือ something บางอย่างก็มักจะรบกวนแกอยู่เสมอนะครับ เรื่องการยิง สาม แต้มเนี่ย แกยิงถึงสาม แกยิงลงไป สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะเว้ยทุกคนนะครับ แล้วก็ field goal percentage ก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ effective field goal percentage อาจจะไม่ได้มากมายไรนัก แต่ก็แตะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะยอมรับได้นะฮะ ซึ่งผมก็อย่างที่เคยบอกไปแหละว่า DeAndre Hunter ผมคิดว่าเขายังไม่สุดสักทางหนึ่ง หรือถ้าจะเป็นเป็ดก็ต้องเป็นเป็ดที่สุดกว่านี้ นึกภาพออกไหมทุกคน นึกภาพสิ่งที่ผมพูดออกไหมนะครับ ซึ่งทางด้านของ DeAndre Hunter ก็ดูเหมือนว่าจะทำได้ทั้งเกมรับและเกมรุก แต่อยากให้ไปไกลมากกว่านี้อีก ทีนี้เราขยับเขยื้อนมาพูดถึงใน Play-off นิดนึงกันเลยกันครับ ในช่วง Play-off ของ DeAndre Hunter นะครับ ถึงแม้ว่าจะเล่นไป ห้า เกม และอาจจะเพราะด้วย scheme ของ Miami Heat ด้วยก็ตามนะครับ มันเลยทำให้แกค่อนข้างโดดเด่นครับ ทำแต้มเฉลี่ยไป ย ยี่สิบเอ็ดจุดสอง แต้มต่อเกม ซึ่งนี่คือตัวที่น่าจะเป็นตัว trigger ที่ดีครับ ที่ในซีซั่นหน้าเขาจะได้รับบทบาทมากขึ้น เขาอาจจะได้เล่น one on one มากขึ้น เขาอาจจะได้เป็นตัว attack to the paint มากขึ้นหรือเปล่า เนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่ผมสนใจ โอเคแหละ assist อาจจะ ศูนย์จุดหก rebound อาจจะ สามจุดแปด แต่แต้มเนี่ยครับ มันน่าสนใจแล้ว แล้วมันเหมือนจะพิสูจน์บางอย่างว่า เฮ้ย กูก็ทำได้นะเว้ย นะครับ field goal percentage อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ สาม แต้มก็อยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนะจากการยิง ห้าจุดสอง ครั้งใน Play-off ช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะครับ โอเค มันอาจจะเป็น small sample ไปนิดเพราะว่ามันแค่ ห้า เกมถูกไหม แต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจและผมคิดว่าโอกาสในการที่จะพัฒนาแบบก้าวกระโดดของ DeAndre Hunter มันควรจะมาถึงสักทีครับ หลังจากที่ผมก็รอมาสักพักหนึ่งเหมือนกันนะว่า เฮ้ย ปีนี้ Hunter น่าจะมา แต่ก็ยังไม่มา ไม่จะมา ก็ก็เหมือนว่าจะยังไม่มานะครับ ผมคิดว่าในช่วงเวลานี้ มันน่าจะถึงเวลาของ DeAndre Hunter ได้แล้วนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมคิดเอาไว้นะ จะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง เดี๋ยวต้องรอดูซีซั่นหน้าอีกทีนะครับ และคนสุดท้ายที่ผมอยากจะขอพูดถึงในคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือทางด้านของมาวินแบ็กลีย์ที่ สาม ครับ ตอนนี้เขาเพิ่งจะอายุ ยี่สิบสาม ปีหมาดๆเท่านั้นเองครับ สูง หก ฟุต สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เล่นตำแหน่ง power forward หรือว่าก็ center นั่นเองนะฮะ คือเอ่อแกเนี่ยย้ายจาก Sacramento King มาอย่าง Detroit Pistons นะครับ ซึ่งแต้มเมื่ออยู่ Sacramento King เนี่ยก็แค่ เก้าจุดสาม แต้ม แต่พอย้ายมา Detroit ก็อยู่ที่ สิบสี่จุดหก แต้ม ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะบอกว่า เฮ้ย ไอปีช่วงแรกๆที่แกอยู่ Sactown เนี่ย แกก็ทำค่าเฉลี่ยได้ สิบสี่ แต้มบวก สาม ปีติดเลยนะครับ ซึ่งผมว่า อ่ะ get เข้าใจ แต่ที่ผมพยายามไปศึกษาหรือว่าอ่านมาเนี่ยนะครับ คือเหมือนทางด้านของแบ็กลี่เขาเขาเจอ role แล้วก็หน้าที่ของตัวเองครับ เขาดูพยายามที่จะเล่นมากขึ้น รู้สึกว่าน่าจะมีความสุขกับ Detroit Pistons มากขึ้นนะครับ แล้วอาจจะเป็นสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้แกมี effective หรือว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยก็ได้นะครับ โอเค อย่างที่ผมบอกว่าแต้มมันอาจจะเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วมันก็เท่ากับตอนที่อยู่Sactown ช่วงแรกๆถูกไหมนะครับ ซึ่งแต่ผมก็ยังคิดนะว่า เฮ้ย ในปีหน้าถ้ามาวินแบ็กลีย์ยังอยู่กับ Detroit Pistons อยู่ ผมคิดว่าทางด้านของโค้ชหรือว่า Organization เนี่ย อาจจะดันแบ็กลีย์ขึ้นมาให้มีประสิทธิภาพ ให้มี role ที่ชัดเจน รวมถึงมี Impact กับเกม ทั้งเรื่องเกมรุกและเกมรับมากกว่านี้ด้วยก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นการก้าวกระโดดของมาวินแบ็กลีย์เนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องแต้มขนาดนั้น แต่อยากจะพูดถึง role แล้วก็ Impact ในเกมมากกว่าว่าแกส่งผลอะไรบ้างนะครับ อันนี้แหละคือสิ่งที่ผมค่อนข้างให้ความสนใจ และเรื่องสุดท้ายที่เกี่ยวกับมาวินแบ็กลีย์เลย คือขอให้แกไม่บาดเจ็บไปซะก่อนครับ เพราะในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาหลากหลายปีของแกเนี่ยครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย แกเล่นไม่เคยเกิน สี่สิบแปด เกมเลยนะครับใน หนึ่ง ฤดูกาล เพราะฉะนั้นถ้าแกยังสามารถเล่นได้สม่ำเสมอด้วยฟอร์มแบบนี้คล้ายๆกันครับ คืออาจจะสามารถสร้างความ consistent ของฝีมือได้ และเริ่มที่จะเฉิดฉายได้ต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ อันนี้ผมก็เป็นกำลังใจให้มาวินแบกลีย์ด้วยกัน แล้วผมคิดว่าปีหน้าเนี่ยแหละ น่าจะเป็นปีที่สำคัญ แล้วก็เป็นรอยต่อจริงๆของแกว่า แกจะสามารถพิสูจน์ฝีมือได้แค่ไหนนะฮะ ก็เป็นกำลังช่วยกันครับ เป็นกำลังเอ่อเป็นกำลังใจช่วยมาวินแบกลีย์กันด้วยแล้วกันนะครับอ่ะนี่ก็คือคนสุดท้ายครับสำหรับในคลิปนี้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์กันเข้ามาได้นะครับ รวมถึงขอขอบคุณ Membership ที่เป็นตั้งแต่ tier หนึ่ง tier สอง tier สาม ทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนเรามา และถ้าใครอยากเป็น Membership กับเราอีกก็สามารถสมัครกันเข้ามาได้โดยการกดปุ่มจอยด้านล่างนี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ